สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ก็จะ พรุ่งนี้สี่เช้านะครับ นี่สี่เช้านะ นี่สี่เช้าของวันที่26กันยายน 2567นะพรุ่งนี้สี่ จากประเทศญี่ปุ่นนะ ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ วันทุกวันจันทร์วันศุกร์วันนี้วันศุกร์นะครับวันสุดท้ายแล้วนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะ ตามเลยนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันเลยนะครับ นะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะต้องเอาให้ได้ทั้งสองรอบนะรอบเช้า 9:30 นกับรอบบ่าย บ่ายโมง อ๋อเล่นอะไรกันในแถวนี้เอาจิกพวกนี้ แมว มันกวนไปเล่นที่อื่นนู่น บริเวณบ้านต้องกว้าง มาเล่นอยู่ กวนอยู่เนี่ย เอา ดูชมได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ อาเชิญมานะครับ นะครับ ขอไป แคปไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะ วันนี้คือเช้า9 0นะครับ39 93 49 94 59 95นะครับ ตัวรองก็ 3 3 0 4 5 5 0นะครับ ส่วนชุดวินก็1 2 3 4 5นะครับวินกับ9กับ0นะ ใครชอบตัวไหนใครไม่ชอบตัวไหนก็ตัดออกเองเลยนะครับตอนนี้2ไม่น่าจะมานะอะไรเงี้ยก็ตัดทิ้งไป ก็จะเหลืออยู่9 0 1 3 4 5นะ แต่ เลข3เลข4เลข5ก็เด่นนะ ใครชอบก็เอาไปใช้ได้นะครับ3 4 5ครับ มันจะมาคู่กันกับ9 0หรือเปล่า นั่นแหละ กลัวว่าอันหนึ่งจะมาบนอันหนึ่งจะมาล่าง 3 4 5ก็เด่นนะ ถ้ามา4ก็น่าจะมา4หรอกมา4มา5นะ ก็มันจะไล่กัน เชิญเลยนะครับตามนี้เนาะ ครับขอขอบคุณมากๆท่าน ครับ เจอกันนะครับ ครับ